คำถามเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ครับเมื่อกี้พูดมากันในตั้งตั้งมากมายแล้วเป็นอุตริทั้งหมดเลยเอางั้นอุตริไม่ทำแล้วมีแนวทางที่เป็นสุนนะไหมทำน้ำแบบนี้ครับผม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดก็เป็นเพราะไม่มีซุนนะห์ไงครับก็เลยต้องไปหาวิธีทำจนกระทั่งกลายมาเป็นอุตริ
อืม ครับ
นะครับพี่น้องครับการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับพี่น้องสามารถขอเป็นดุอา
อือฮึ
นะครับที่พี่น้องสามารถอ่านด้วยตัวเอง
ครับ
หรือถ้าพี่น้องสามารถจดจำดุอาที่เป็นมะซูรนะครับจากอัลลอฮฺจากท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านขอในวาระต่างๆโอกาสต่างๆขอดุอายามเช้านะครับอย่างสมมติที่รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เช้ามาใครอ่านดุอาบทนี้อัลลอฮฺจะคุ้มครองจนกระทั่งถึงเย็น
อือฮึ ครับ
นะใครอ่านตอนเย็นอัลลอฮฺจะคุ้มครองถึงตอนเช้าเนี่ยเนี่ยซุนนะห์ทั้งหมดเลยแต่เป็นพี่น้องไม่อ่านแล้วครับ
อือฮึ
บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮิลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์อ่านหรือเปล่าก็ไม่ได้อ่าน
อือฮึ
บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสะมาอวะสมีอุลอาลีมอ่านหรือเปล่าก็ไม่ได้อ่าน นะครับไปไหนมาไหนไม่ได้อ่านขึ้นรถก็ไม่ได้อ่านลงเรือก็ไม่ได้อ่านเข้าบ้านเข้าช่องไม่ได้อ่านและไม่เคยขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ในวาระต่างๆทั้งชีวิตทั้งวัน
อืมครับ
แล้วก็จะเอาน้ำไปพรมมีน้องว่าคุ้มครองได้ไหมล่ะ
อืมครับผม
งั้นตามซุนนะห์นะที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะใครอ่านลาอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุยุฮยีวะยุมีตุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรอัลลอฮ์จะให้แบบนี้ลบล้างแบบนี้ให้เท่านั้นเท่านั้นอัลลอฮ์จะมีความผู้มาคุ้มครองสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นเป็นดุอาเป็นวิธีการที่รอซูลสอนและรอซูลทำ
ครับ
ทั้งสอนทั้งทำสอนด้วยวาจาทำด้วย การกระทำของท่านนะครับทำให้เราดูให้เราแลได้เห็น
อือฮึ
แล้วบอกสรรพคุณไว้ด้วยไม่ได้ว่าเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วนิมิตมาที่เขาเล่ากันนะว่าผู้ที่ค้นพบวิธีที่วิธีตะเลาะบะลอด้วยการทำน้ำซอฟัตนะครับเจ้าของหนังสือเจ้าของตำราที่ประพันธ์เรื่องนี้มาเนี่ยถ้าจากที่เขาบอกเล่ากันมานะครับเข้าไปไปไปเรียนไปศึกษาศาสนาอิสลามด้วยตัวเองในถ้ำสิบปี
อือฮึ ครับ
แล้วก็ออกมาก็มาบอกว่านิมิตว่ารู้ได้ว่าเนี่ยสัมผัสได้ว่าจะมีภัยบาลอลงมาในพุธสุดท้าย
อืม
บางทีเนี่ยถึงขั้นอ้างเรื่องราวคำพูดเป็นคำพูดของซอฮาบะห์บ้างอะไรบ้างแต่พอไปตรวจสอบในเชิงวิชาการตรวจสอบในเชิงของริวายะห์ เช็คสายรายงานเช็คสนัดแล้วปรากฏว่าไม่สามารถตรวจสอบแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือได้เลย
อือฮึ
กรุขึ้นมาเพราะตรวจสอบจากตำราไม่มี
อือฮึ
พอไปดูก็ไปเจอเหมือนกันมีบันทึกอยู่ในตำราของพวกเขาแต่เป็นตำราที่นักวิชาการเฉพาะด้านเช่นศาสตร์หะดีษที่เขามีมาตรฐานสูงเนี่ยเขาบอกขาดความน่าเชื่อถือทั้งหมดเลยฉะนั้นจึงถูกวินิจฉัยโดยศาสตร์ศาสตร์หะดีษว่าข้อมูลรายงานในทำนองนี้เป็นดออีฟเมาฎอทั้งหมดแหละครับ
อือฮึ
อ่ะอย่างบางคนเนี่ยนะครับ อ้างว่าท่านอับดุลลาห์บินอับบาสบอก
อือฮึ
อ้างว่าท่านอับดุลลาห์บินอับบาสอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องพุธสุดท้ายของเดือนซอฟัตเนี่ย
ครับ
ตอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษ ในผมนึกก่อนสุเราะห์ฮากอตจะอัลฮากอตุมัลฮากอไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน อ่ะอัลฮากะตุมัลฮากะวะมาดรอกะมัลฮากะกัซบัตซะมูดวะอาดุมบิลกอริอะฮ์ฟะมาซะมูดฟะอุฮลิกูบิตตอกียะวะอัมมาอาดุนฟะอุฮลิกูบิรีฮินซัรซารินอาติยะซักรฮาอะลัยฮิมซับอะลายาลิวะซะมานิตยามินฮุซูมาฟะตะรัลกอมะฟีฮาซัรอะกานุมอะญาซุนัคลินกอวิยะฟะฮัลตะรอละฮุมมินบากียะวะจาฟิรเอานุวะมันกับลูเรื่อยไปนะครับเขาบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงลงโทษพวกอาดพวกซะมูดเนี่ยนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยฟีเยามินะฮซิมมุสตามิร นะครับคำว่านะฮซิมมุสตามิรที่อัลลอฮ์ให้เกิดพายุหมุนเกิดทอร์นาโดเกิดอะไรจนกระทั่งทำลายล้างพวกอาดพวกสมุดเสียงกัมปนาตต่างๆฟ้าผ่าลงมาเนี่ย เขาบอกว่าอัลลอฮ์ที่ทำลายอาดสมุดเนี่ยนะ นะครับจนกระทั่งสิ้นสูญชาติพันธุ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนซอฟาร์ ใช่ปลายเดือนซอฟาร์ก็บอกนี่ไงอัลลอฮ์จัดการพวกอาดพวกสมุดนะจนกระทั่งสิ้นสูญชาติพันธุ์ ใช่ไหมครับเนี่ยเขาเข้าใจแบบนี้ก็บอกนี่ไงอิบนุอับบาสบอกเองเหตุการณ์แบบนี้หรืออย่างที่วันนั้นอาจารย์นมัด อธิบายเรื่องนี้แล้วนะครับบอกว่ามีบางคนถึงขั้นบอกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดนภัยจากเดือนซอฟัรนี่แหละนบีจึงเริ่มป่วย นี่เขาอ้างถึงว่านบีเริ่มป่วยตอนที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับจากฮัจญ์
อัสสลามุอะลัยกุม
ในช่วงที่แปดสิบสามปีหลังจากหลังจากเสร็จจากฮัจญ์มากลับมาบ้านไม่แปดสิบสามปีแปดสิบสามวันแปดสิบกว่าวันเนี่ยนบีก็มาเริ่มป่วยบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะเจอบาลอที่ลงมาในช่วงไหนช่วงซอฟัตนบีเริ่มป่วยเลย ซึ่งตอนนี้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับท่านหญิงอาอิชาคนละเรื่องกันคนละเรื่องไม่ใช่เรื่องเดือนซอฟัตนบีบอกอาอิชาฉันเริ่มรู้สึกเจ็บปวดจากพิษของอะไรพิษของยาพิษที่ฉันโดนวางยาพิษตั้งแต่ตอนนู้นสงครามคอยบัตนู่นที่ชาวยิวหญิงหญิงสตรีชาวยิวหญิงหญิงชาวยะฮูดีลอบวางยาพิษมาให้ฉันนะ ที่แรกนะมันยังไม่ออกอาการมันมาออกอาการตอนตอนบั้นปลายชีวิตของรอซูลเนี่ยรอซูลบอกนั่นพิษมันตั้งแต่สมัยนู้นไม่ใช่เดือนซอฟัตเนี่ย อย่างนั้นพี่น้องครับเขาไปผูกโยงเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยจนกระทั่งทำให้ดูน่าเชื่อถือถ้าพี่น้องครับถ้ามันเป็นเหมือนกับที่ว่าเนี่ยอ้างตัวบทหลักฐานต่างๆแล้วนี่มาเนี่ยอ้างนบีโดนเดือนซอฟัต พวกนั้นโดนซอฟัตซอฟัตซอฟัตทั้งหมดเนี่ยแล้วคนในสมัยก่อนก่อนที่จะมีคนพบตำราหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาทำอะไรกันป้องกันภัยบาลอ เขาทำอะไรกันเขาอ่านอะไรกันเขาทำเหมือนที่เราทำนี่หรือเปล่านะเอาอายะเจ็ดอายะนี่มาเขียนแล้วก็ละลายน้ำกินหรือเปล่า นบีสอนให้ทำอะไรนบีไม่ห่วงประชาชาติเลยเขาไม่ได้ทำกันเพราะมันเป็นอุตริใช่ไหมครับแต่เขาให้อันดุอา นะครับอันดุอายามเช้าอันดุอายามเย็นนะไปตามสถานที่ต่างๆจะอ่านอะไรอันดุอาให้ลูกให้หลานอันยังไงนบีสอนให้ทำแบบนี้นี่คือสุนนะห์ส่วนไอ้การไปละลายน้ำที่เขียนอายะห์แล้วก็เอามาประพรมมาดื่มกินเอามาพกพาอันนี้ไม่มีในสุนนะของรอซูลงั้นบรรดานักวิชาการที่เขายึดตัวบทหลักฐานเป็นสำคัญเนี่ยเขาจึงหุกกลมและวินิจฉัยว่าเป็นอุตริกรรมนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม